แกไม่ได้พูดว่าแกไม่ได้พูดว่าเมื่อกี้พูดคำว่าอะไรนะ
ได้นะครับ
ในการปฏิบัติภารกิจในการชาติและสร้างความมั่นคงจำนวนมากซึ่งจะเห็นกองทัพไทยได้
ใส่เป็นน้ำจุ หนึ่งพันหกร้อยลิตร ใช่ไหมครับหนึ่งพันหนึ่งพันหกร้อยลิตรนะครับ แล้วที่ก็จะเป็นด้วย
มีทหารที่มากับแม่ทัพนะคะ เขาจำหน้าไม่ได้ด้วยชื่อ เคยเคยไปสอนเขาเรื่องการเขียนข่าวเขามาถามมาทักใหญ่เลยจำผมได้ไหมจำผมได้ไหม
แก่ทหารบาดเจ็บรวมทั้งเสริมสร้างความมั่นคงของฐานที่มั่นประเทศผมนาวาอากาศเอกจงเจตวัชรานันท์ครับ
และดิฉันเรืออากาศตรีหญิงกิตสมนเนตรสว่างรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ
ครับผมจากเหตุการณ์ปะทะตามแนวเป็นเกียรตินะครับแก่ผู้มอบ นะครับ ผู้มามอบเงินและก็สิ่งของนี้ขออนุญาตเรียนเชิญ รองผู้บัญชาการทหารสูงสุด ขึ้นบนเวทีอีกครั้งหนึ่งครับขออนุญาต
ดูค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ขอขอบพระคุณ
ศิลาชัยหรือพี่เปิ้ลนาครครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ได้นำของจริงมาให้พวกเราดูด้วยนะคะอยู่ทางด้านขวาค่ะเป็นถังน้ำนะคะบรรทุกน้ำค่ะ
พี่เปิ้ลช่วยเหลือตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็น
พลังค่ะ
มีคุณกันจอมพลังติดภารกิจนะครับก็เลยส่งให้ผู้แทนมานะครับ
รองผู้บัญชาการทหารสูงสุด เสนาธิการทหาร ท่านผู้บังคับหน่วยฝ่ายอำนวยการ ทุกท่าน ท่านผู้แทนหน่วยสกัดของกองบัญชาการกองทัพไทย
ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่มี กำลังใจนะครับ
ขออนุญาตบันทึกภาพครับ